ท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะกับจ่าป้อค่ะ มื้อนี้จ่าป้อสิพาท่านผู้ชมทางบ้านเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้องพิมพ์เนาะน้องพิมพ์นี่ฝันเห็นผีเด็กน้อยค่ะ ยกมือให้เบิ่งตัวเลขค่ะ3ตัวแดงจึ่งคืงเลยค่ะ ซึ่งงวดผ่านมาเลขของน้องพิมพ์แตกทั้งบนแตกทั้งล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ392แล้วก็06ค่ะ งวดนี้จ่าป้อก็เลยบ่พลาดเนาะที่สิมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้องพิมพ์ ไปฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าเนาะเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์สิเป็นจังไดน้องพิมพ์นี่สิได้ตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้าน เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเนาะให้น้องพิมพ์เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะไปฟังกับน้องพิมพ์นำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
ตามตัวเลขกับน้องพิมพ์ โอ้ย362ครับผม แต่ขับเป็นพ่อเที่ยงว่ามั่นใจว่า FC ถึง3ตัวตรงเลยล่ะ เพราะว่าพ่อเที่ยงจะบอกอยู่เรื่อยว่า6กับ9เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะครับผมเนาะ บ่เป็นอย่างเดียวน้องพิมพ์เดี๋ยวพ่อเที่ยงจะให้มีหนำซ้ำครับ660ก็ยังมีได้เลขล่าง ถือกบนถือกล่างครับผม3ตัวบน2ตัวล่าง โอ้ยหรือว่าอย่างน้อยๆนี่ก็2ตัวบน2ตัวล่างจังซี่ครับผม ถ้าตัดเนาะบายแอมเนาะ
ครับผมครับผม
อย่าง62นี่ก็ตัดให้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะบางคนก็บอกเรื่อยๆเนาะบอกแทบทุกคลิปนั่นล่ะจะบอกว่า6กับ9ตัวเดียวกันเพราะว่ากันหันหัวขึ้นก็เป็นเลข9หันหัวลงเป็นเลข6ครับผม
ครับ ครับ
นี่ งวดนี้เลยบ่พลาดครับผมเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพิมพ์อีกครั้งหนึ่งเอาไปฝากพี่ตอนน้อง เดี๋ยวไปถามเพิ่งตาฟังนำกันครับว่าเรื่องเล่าวสิเป็นจังไดตัวเลขน้องพิมพ์มีให้พี่ให้น้องมื้อนี้งวดนี้ของวันที่1มิโอ้หนึ่งเนี้ยก็
วันที่1 กรกฎาคมครับ
1 กรกฎา
แน่พอเที่ยงก็เฮ็ดได้1กรกฎาคมครับผม จะมีเลขตัวใดจะถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวฟังรายละเอียดฟังเรื่องราวกับน้องพิมพ์ก่อนเนาะครับผมเนาะ
ครับผม
งวดนี้ฝันหรือยังน้องพิมพ์
ฝันแล้วค่ะ
ฝันว่าจังไหนเนี่ยเอาสู่ FC ฟังๆเนี่ยเพิ่นถาฟังอยู่ได้นี่
ฝันบางเมื่อก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ฝันเห็นนั่น ผีเด็กน้อยแม่ค่ะ
ผีเด็กน้อย
แม่นค่ะ เหมือนสิมาขอส่วนบุญน่ะล่ะค่ะ เพราะว่าส่วนหลังๆมาน้องพิมพ์บ่ค่อยได้เฮ็ดบุญน่ะนะคะแบบว่า
อืม
คือว่าบางเทื่อยายใส่มาส่วนมาใส่บาตรยามมื้อเช้าก็สิมาจังซี่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้แฮ่ง ช่วงมานี่มามันเดือนกว่าแล้วมั้งค่ะบ่ได้ไปใส่บาตรนะคะ มันก็เหมือนฝันเห็นน่ะแม่ค่ะ ฝันเหมือนเด็กน้อยคนที่เคยมาขออยู่นำ
โอ้
แบบ เพิ่นมาเคยมาขอมาอยู่นำแล้วบัดนี้ พิมพ์ก็บ่ได้ห้ามว่าอยากมาก็มาจังซี่นะคะ
อื
แต่ก็
ม
เหมือนเพิ่นมาถามว่าบ่เห็นไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นนะคะ เพิ่นเอิ้นน้องพิมพ์ว่าแม่เนาะ
ครับ
แม่เป็นหยังคือบ่เห็นไปเฮ็ดบุญให้หนูเพิ่นว่า
อื
ในความฝันน่ะนะค่ะ
ม
น้องพิมพ์ก็เลยตกใจเอ้า น้องพิมพ์ก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นน่ะนะค่ะในเด็กน้อยในความฝันเนี่ย มันเคยเห็นว่าเจ้าของเคยฝันเห็นน่ะนะค่ะ
อืม
แต่ก็คิดบ่ออกบัดนี้ก็เพิ่นบอกให้ฟังว่าหนูเคยมาขออยู่นำแม่แต่ว่ามาบ่ได้เพิ่นว่านั่นนะ สำหรับน้องพิมพ์น้องพิมพ์คิดว่าบุญบ่ถึงหรือจั่งใดนะคะน้องพิมพ์ก็บ่เคยมีลูกนะคะ
บ้านมีบ่น้องพิมพ์ยังบ่เคยมีบ่
แม่นค่ะบ่เคยมีลูกค่ะ
โอ้พระเจ้านั่นสิถามว่าเคยแท้งลูกบ่
บ่ค่ะ
<laughs> โอ้ยังบ่เคยมี
บ่เคยแท้งบ่เคยมีค่ะ
อ๋อ
บ้านนี้ แบบเหมือน มาขออยู่นำเทื่อนึงแต่ว่าน้องพิมพ์ก็บ่ได้ห้ามนะคะเด็กน้อยผู้นี้นะคะ อยากมาเกิดนำน้องพิมพ์ก็
เห็นก็ถือสตาอยู่ว่าง่ายๆซะ
แม่นค่ะ
อืม
เหมือนสำหรับน้องพิมพ์น้องพิมพ์คิดว่าบุญบ่ถึงหรือจั่งใดอะนะคะหรือบ่เลยบ่ได้มาเกิดนำอะนะ
อื
แต่มาถามน้องพิมพ์ว่าอัน
ม
น้องพิมพ์คือบ่ได้ไปเฮ็ดบุญให้เหมือนมาขอส่วนบุญน่ะแม่ค่ะ
อ๋อ
เป็นผีเด็กน้อยอะนะคะเหมือนมาขอส่วนบุญ เหมือนอยากได้บุญน่ะแม่ค่ะ
อยากได้บุญได้กุศลจากน้องพิมพ์
ครับ
แม่นค่ะ
อ๋ออยากให้น้องพิมพ์เฮ็ดบุญหรือว่าใส่บาตรญาติพกให้จังซี่นี่
แม่นค่ะ
อ๋อ
เหมือนประมาณนั้นนะคะว่า
ครับผม
อยากให้มาเฮ็ดบาตรแบบมาใส่บาตรให้เฮ็ดบุญให้นั่นนะค่ะ
อืม
ไปเฮ็ดบุญให้หนูแหน่เพิ่นว่านั่นนะคะเพราะหนูได้ไปเกิดเพิ่นว่า
โอ้ช่วงนี้แฮ่งใกล้เข้าพรรษาแล้วเด้นี่
แม่น
ครับแม่นแม่นๆครับครับแม่น
พอดีเลยเนาะเฮ็ดบุญเนาะ
เพิ่นก็ว่าเฮ็ดบุญให้หนูแหน่เพิ่นว่าเพราะหนูได้ไปเกิดเพิ่นว่า
อืม
น้องพิมพ์ก็เลยว่า เดี๋ยวแม่สิไปเฮ็ดให้ในความฝันน้องพิมพ์ก็แทนเจ้าของว่าแม่คือกันน่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่สิไปเฮ็ดให้แล้วก็บอกเลขแม่ติล่าน้องพิมพ์นั่นว่านั่นนะค่ะ
อืม
มันก็เลยยิ้ม
ยิ้ม
เด็กน้อยนั่นยิ้มนะคะยิ้ม บัดนี้เพิ่นแบมือขึ้นจังซี่นะคะมันเป็นตัวสีแดงเลยเด้อค่ะ
อยู่กลางฝ่ามือเลย
ศู แม่นค่ะ043
043
แม่นค่ะในฝ่ามือสีแดงเลย
อืม
043 บ่เว้าเด้อค่ะบ่บอกแบบ
ครับ
บ่บอกแต่ว่าหันยกมือขึ้น
แม่นค่ะ แม่นค่ะแบมือขึ้นื
อ ม
แบมือให้เห็นเลยแม่ค่ะว่าอยู่ในมือนี่เป็นเลข0เลข4แล้วก็เลข3
อืม
ครับ
อืม
ก็เลยบอกว่าแม่นเลขตัวนี้อยู่บ่ลูกเพิ่นก็เลยว่า ตอนเงาซื่อๆแต่ว่าบ่ปากนะคะ
อืม
ก็เลยถามว่าเป็นหยังคือบ่เว้ามันก็ส่ายหัวมันเว้าบ่ได้หรือจั่งใดล่ะนะคะในความคิดของพิมพ์ น้องพิมพ์เลยถามว่า เดี๋ยวคันว่าแม่นเดี๋ยวแม่สิไปเฮ็ดบุญให้น้องพิมพ์ว่านั่นนะคะ
อื ม
เดี๋ยวน้องพิมพ์ก็เลยว่าเดี๋ยวแม่ไปเฮ็ดบุญให้ เพิ่นก็เลยว่าจ้านะคะ น้องพิมพ์ก็เลยว่า เฮ็ดบุญอยากได้หยังล่ะเพิ่นก็ว่าอยากกินข้าวกินหยังนี่ล่ะค่ะ อยากกินข้าวกินหยังเหมือนบ่ได้กินข้าวนั่นนะคะ
อืม คล้ายๆว่าเนาะเด็กเว้าในลักษณะนี้คล้ายๆว่าเด็กน้อยคนนี้อาจจะถูกแม่แท้งออกเนาะเขาบ่รับผิดชอบจังซี่ก็เป็นไปได้เนาะ
อาจสิแม่นค่ะ แม่นค่ะ
อืม
อาจสิเป็นไปได้ล่ะมันอยากเกิดนะคะ
อืม
เหมือนอยากเกิด
ออกมาจะได้โตนครับผม
มันอยากเกิดแต่กับสิมาเกิดนำน้องพิมพ์แต่ว่าเหมือนเกิดบ่ได้หรือบุญน้องพิมพ์บ่ถึงก็บ่จัก อาจสิเป็นไปได้ก็ได้นะค่ะ
ครับ เอาครับ
น้องพิมพ์ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาบ่ฮู้
อืม
ว่าสิเว้าจั่งใดนะค่ะก็เลยมาสอนให้แม่อยู่เรือนฟังว่าฝันอันนี้นะค่ะ
อืม
แต่ว่าเลขก็เห็นแดงๆเต็มมือเลยล่ะค่ะ043ค่ะ
อ๋อ เพิ่นบ่บอก
แม่นค่ะ
ครับผมบ่ได้บอกแต่ว่าเขียนใส่มือต้องให้น้องพิมพ์เบิ่ง
ค่ะ
ตัวแดงจึ่งคืนครับผม 043
แต่ว่าเด็กน้อยคนนี้น้องพิมพ์ฝันเห็นเคยถือเนาะน้องพิมพ์เนาะ
เคยค่ะ เคย
โอ้เพิ่นเคยมาบอกทีนึงแล้วบ่นี่
สองเทื่อละค่ะ
โอ้สองเที่ยแล้ว
แม่นค่ะ
ฝันเห็นสองเถื่อนเทื่อสามเนาะน้องพิมพ์
ครับ
แม่นอันนี้เทื่อสาม
เจอสาม
แต่ก่อน
สามงวดแล้ว
ค่ะ
ที่น้องพิมพ์จะบอก3อัน92นี่เนาะแม่นบ่เพิ่นเคยมาแล้วแม่นบ่
ค่ะค่ะ แม่นเคยมาละค่ะ
อืม
เคยมาแล้วค่ะ
ครับผม
สองตัวเพิ่นเขียนบ่ล่ะครับ
บ่ค่ะ ให้แอดลองตัดเบิ่งหรือให้ FC ลองตัดเลนเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับตัดเลนอยู่ในนี่เนาะครับ
แม่นค่ะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุป
บอกมาแค่นี้
คือสามตัวตรงๆนี่ล่ะครับ
ตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ043 ค่ะ ผีเด็กน้อยค่ะ ยกมือบอกเลขค่ะ043 เนาะเด็กน้อยผู้นี้นี่เคยมาหาน้องพิมพ์ค่ะสองเทื่อแล้วค่ะ บอกเลขถูกทั้งสองเทื่อเลยเนาะรอบนี้เป็นงวดที่3เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะที่มาหาน้องพิมพ์เป็นครั้งที่3ค่ะ บอกเลข043 ค่ะจังใดก็ให้โชคให้หมานกับเลขของน้องพิมพ์เนาะ ยกมือให้เบิ่งตัวเลข3ตัวแดงจึ่งคืงเลยค่ะ ซึ่งงวดผ่านมาเลขของน้องพิมพ์แตก3ตัวเนาะท่านผู้ชมเนาะ แตก3ตัวค่ะ392เนาะแล้วก็06ค่ะ แตกทั้งบนแตกทั้งล่างเนาะงวดนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านสิโชคสิหมานกับน้องพิมพ์อีกคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าเฝ้าไปไสเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องของสีเพิงน่องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังเนี่ยค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ